สวัสดีค่ะชาวธาตุลมทุกท่านนะคะคลิปนี้เป็นดวงความรักของคุณในช่วงเดือน ช่วงปักแรกนะคะของเดือนกรกฎาคมปี 2567 นี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรักของคุณเป็นอย่างไรธาตุลมได้แก่ราศี พฤษไม่ใช่พฤษภราศีกุม ราศีตุลราศีเมถุนนะคะเมถุนตุลกุมเนาะจะอยู่ในธาตุลมหมดเลยค่ะ เรามาดูกันว่าพลังงานรวมของคุณเป็นอย่างไรนะคะ Wheel of Fortune นะคะโอ้ในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้โชค ได้ของชิ้นใหญ่ เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะหรือว่าเป็นการเสี่ยงโชคก็ได้นะคะในช่วงนี้เนาะ ดวงชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ Magician เนาะ เป็นพลังงานที่ ทุกอย่างอยู่ในมือคุณจริงๆนะคะชาวธาตุลมนะไม่ว่าคุณอยากจะทำอะไรคุณจะ ไปไหนจะ ทำอะไรอยู่คืออยู่ใน กำมือของคุณจริงๆนะคะชีวิตเป็นของคุณอย่างแท้จริงทุกอย่าง คุณสามารถที่จะควบคุมจัดการได้นะคะมีเกณฑ์ได้โยกย้าย เปลี่ยนแปลง ที่อยู่อาศัยโยกย้ายงานเดินทาง อย่างนี้ได้นะคะแล้วก็ในช่วงนี้ตัวคุณเองก็มีการเรียนรู้ศึกษาอะไรเพิ่มเติม ในสิ่งที่ คุณให้ความสนใจนกมองว่าตัวคุณเองอะ กำลังจะ คือจากที่คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วอะตอนนี้ความเก่งคุณความสามารถของคุณรอบด้านมากขึ้นเหมือนคุณกำลัง up skill ของคุณนะคะประมาณนั้นเนาะ ในช่วงนี้ตัวของธาตุลมเองอยู่คนเดียวค่อนข้างเยอะนะ อยู่คนเดียวเยอะนิ่งเงียบนะคะโลกส่วนตัวสูงอย่างที่บอกอาจจะซุ่มแบบ ศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมนะคะ ฝึก skill นะคะ ทักษะอะไรต่างๆที่คุณให้ความสนใจนั่นเองนะ ไพ่สองเหรียญนกมองว่าในเรื่องของการเงิน ของคุณไม่สะดุดนะไม่สะดุดนะคะสามารถที่จะแบบ หมุนเวียนต่อไปได้นะคะ ไหลลื่นดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ในช่วงนี้อาจจะมีโชคนะ มาดูในเรื่องความรักด้วยนะคะความรักเป็นอย่างไร The Star นะคะ ความรักคุณโดดเด่นมากๆนะในช่วงนี้โอ้ เป็นพลังงานของคนเก่าอะค่ะหรือว่าคุณจบกับใครไปเขายังมีใจให้กับคุณยังอยากที่จะกลับมาในชีวิตของคุณนะคะคนคนนี้ยังรู้สึกดีกับคุณยังมีคุณอยู่ในใจเสมอนะเพราะว่ามองว่าตัวคุณเองก็อาจจะรู้สึกแบบนั้นเช่นเดียวกันเนาะคือมีใครเข้ามามองว่าตัวของชาวธาตุลมเองก็ยังไม่ได้มองใครไม่ได้สนใจใครไม่ได้สานความสัมพันธ์กับใครนะคะ อยู่คนเดียวแล้วก็อาจจะยังคิดถึงคนเก่าอยู่ในช่วงของการเยียวยาหัวใจตัวเองนะ กลับมารักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีคนที่อยู่ในใจด้วยนะเนี่ย มีชาววันศุกร์ขึ้นมานะคะชาวราศีกุม ธนูชาวราศีกันนะคะชาวราศีมีน พลังงานความรักของธาตุลมดูเหมือนจะโฟกัสเรื่องการงานการเงินการเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม โฟกัสกับชีวิตของตัวเองนะคะ เหนื่อยนะคะเหมือนคุณดูเหนื่อยๆดูอยากอยู่คนเดียวรู้สึก คืออยากอยู่คนเดียวไหมอยู่นะแต่ก็รู้สึกว้าเหว่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้ใจเหมือนกันแต่คุณก็ คือคุณรู้สึกว่าคุณถูกทิ้งหรือเปล่านะคะพลังงานไพ่5เหรียญแต่ตัวคุณอะไปโฟกัสเรื่องการงานการเงิน แล้วก็อยู่กับ ครอบครัวก็ได้รู้สึกว่าคนรอบข้างก็เป็น อะไรที่อบอุ่นให้กับคุณได้นะคะนะอยู่เคียงข้างคุณ พลังงานในช่วงนี้ในเรื่องความรักเป็นอย่างไรคะของเปิดไพ่ค่ะ7ดาบ6ถ้วย คุณกำลังสับสนนะคะว่า จะเอาไงดีกับความสัมพันธ์นี้ บางคนอาจจะจบกันไปแล้วหรือว่ามีการทะเลาะมีประเด็นกันไปนะคะเพราะว่ามีเรื่องของความหึงหวงไหมนะคะหรือความสัมพันธ์นี้ไม่ชัดเจน แต่คุณยังคิดถึงเขานะแล้วก็ คุณก็ แต่คุณไม่เอาอะนะความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจนหรือว่าเขาไม่ได้มีเราคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ก็ รู้สึกว่า บางคนเจอกับ คนที่เขาไม่ได้มีเราคนเดียวคุณก็ออกมาจากตรงนั้นนะนกมองว่าอย่างนั้น ทั้งๆที่คุณก็อาจจะยังรักยังคิดถึงแต่คุณอยู่ตรงนั้นไม่ได้จริงๆ ขอดูความรู้สึกของเขาค่ะที่มีต่อ ชาวธาตุลมนะคะ1เหรียญ อุ้ยเขายังอยากกลับมาง้อคุณจริงๆค่ะคนคนนี้ เขาเป็นฝ่ายไปจากคุณหรือคุณไปจากเขาก็ได้นะคะคนคนนี้มีพลังงานของพ่อไม้แม่ไม้ธาตุดินธาตุน้ำ ธาตุลมมาหมดเลยนะคะ นกมองว่าตอนนี้เขารู้แล้วแหละว่าคุณเนี่ยเด็ดขาดคุณเจ็บปวดอะแล้วคุณต้องกลับมารักตัวเองปกป้องหัวใจตัวเองนะคะนะ10ถ้วยบางท่านบางคนเคยเป็นครอบครัว คุณยังรักยังคิดถึงเขานะเขาก็คิดถึงคุณนะคะ เขาดูเขารู้สึกอย่างไร นกว่าเขายังสนใจชีวิตของคุณอยู่นะ แล้วคุณก็ยังมีความหมายต่อใจเขา เขาคาดเดาคุณไม่ออกอะค่ะ ตอนนี้นกว่าเขาอยากพยายามทำอะไรบางอย่าง เพื่อที่จะได้กลับมาเหมือนเดิม เหมือนเขาอยากรักษาคุณทนุถนอมความสัมพันธ์นี้นะคะ คิดถึง นะ ในช่วงเวลานี้คิดถึงคุณ รอการติดต่อจากคุณ เขาก็เป็นคนที่อีโก้สูงฟอร์มเยอะเหมือนกันนะคะคนคนนี้เนาะ นิ่งแต่ว่ามีการส่องคุณนะ ส่องคุณตลอด มาดูสิคะว่าเขาจะทำอย่างไรต่อไปขอดูว่า เขาคนนั้นจะทำอย่างไรต่อนะคะ คิดถึงคุณอยากกลับมาค่ะ เป็นรักต่างวัยได้เป็น ความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างกันได้นะคะ เขาไปไหนจากคุณไม่ได้ค่ะคนคนนี้อยากกลับมา ทั้งที่เขาอาจจะรู้ด้วยนะว่าการกลับมามันไม่ได้ง่ายอีกต่อไปแล้ว อยากเริ่มต้นใหม่นะคะสี่ดาบยังติดอยู่กับคุณค่ะ มาดูสิคะว่าแล้วแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างสำหรับความสัมพันธ์นี้ King of Cups นะคะบางท่านบางคนเจอกับคนที่เขาดูอบอุ่นดูเจ้าชู้นะ โอ้ Queen of Cups ยังต่างคนต่างรักกันเนาะแนวโน้มเป็นยังไงนกมองว่าคุณทั้งคู่ยังให้โอกาสกันอยู่นะเนี่ยนะ ยังรู้สึกมี passion มีแรงดึงดูดต่อกันสูงยังอยากที่จะไปต่อในความรักครั้งนี้นะคะ แนวโน้มยังได้ไปต่ออะ เขาจะกลับมาขอโอกาสจากคุณจะมา ขอโทษหรือมามอบความรักที่ จริงใจแล้วก็อบอุ่นใจให้กับคุณนะถ้าเขามีความจริงใจให้กับคุณคุณก็ให้โอกาสเขานะคนคนนี้เพราะว่าขึ้นไพ่หนึ่งถ้วยเห็นไหมคะคุณก็ยังรักเขาอ่ะคุณก็ยังรู้สึกว่าความรักครั้งนี้เป็นที่ปรารถนาสำหรับคุณนะคะ ซึ่งนกมองว่าถ้าเขาจริงใจ เขารักคุณจริงๆเขาพิสูจน์ตัวเอง เขาอยากกลับมาอยากแก้ไข สิ่งต่างๆจริงๆคุณก็ให้โอกาสเขานะเนี่ย อุ้ยแนวโน้มนะคะแนวโน้มนกมองว่ามีโอกาสได้กลับมาคืนดีกันนะสำหรับชาว ธาตุลมนะคะได้กลับมาเป็นครอบครัวนะคะบางคนแต่ถ้าคุณไม่ได้เคยเป็นครอบครัวเดียวกันก็คือ ได้กลับมา เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงอบอุ่น คุณจะรู้สึกปลอดภัยกับคนคนนี้นะคะนะเขายังไม่ไปไหนจากคุณได้เขาจะ พยายามจะรักษาความสัมพันธ์นี้ให้ได้นะประมาณนี้ วันนี้นกก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ ชาวธาตุลมทุกท่านนะขอให้คุณมีความสุขแล้วก็สมหวังในความรักค่ะขอบคุณมากมายเลยค่ะทุกการรับชมรับฟังเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ